ความคืบหน้าของตึกสตงวันนี้นะครับทาง ดี เอส ไอ ได้เรียกกิจการร่วมค้ารวมไปถึงคนที่ออกแบบโครงสร้างตึกสตงมาให้ข้อมูลนะครับซึ่งทางบริษัท Mindheart เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แต่ยืนยันว่าเรื่องของการแก้แบบเนี่ยเป็นคำให้การกับเจ้าหน้าที่ดีกว่ายังไม่ขอเปิดเผยกับสื่อตอนนี้ขณะเดียวกันเรื่องของการเยียวยาก็มีความคืบหน้านะครับว่าบริษัท ที่เกี่ยวข้องก็คือทางสถานทูตจีนรวมไปถึงบริษัทที่สร้างตึกนั้นเดี๋ยวจะจ่ายเงินเป็นการเยียวยาโดยไม่มีข้อผูกพันทางกฎหมายให้กับผู้เสียชีวิตรายละหนึ่งล้านบาทส่วนถ้าเกิดเป็นผู้บาดเจ็บจะได้รายละ สองแสน บาทการเยียวยาแบบไม่มีข้อผูกพันนี้มันหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเกิดให้ตังไปครั้งนี้แล้วทางผู้เสียหายทางครอบครัวยังสามารถเรียกร้องค่าเสียหายเพิ่มเติมยังสามารถฟ้องได้ตามกฎหมายเพิ่มเติมก็เป็นเหมือนกับการเยียวยาทางมนุษยธรรมนะครับ ไม่มากก็น้อยถือว่าเป็นการให้เบื้องต้นก่อนทางบริษัทบอกว่าจริงๆวางแผนเตรียมงบไว้ตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องของการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลว่าต้องจ่ายให้ใครครับ
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย